สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพฤหัสที่ 6 ตุลาคมนะครับ ตอนนี้ 8:16 น.นะครับ ดูภาพรวมของ XAU ภาคกลางวันนะครับ เดี๋ยวดูคำถามนิดนึงนะครับ เมื่อเช้านะครับ ที่มีถามกันไว้นะครับ มีของคุณดาวนะครับ ไม่มีสถานะนะครับ XAU มองขึ้น 1735 ได้เลยไหมนะครับ คือผมคิดว่ามันน่าจะมีติดอยู่แถวแถว2428 ก่อนนะ อาจจะมีย่อนะครับ ทีนี้ถ้าย่อลงมาอีกที ไม่หลุด 1711 นะครับ ก็มีโอกาสขึ้นต่อไปทาง 1730 นะครับ ซึ่งเป็นไฮเดิมของเมื่อวันก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้าถามว่า 35 ถึงไหมนะครับ มันมีโอกาสถ้าผ่าน 30 มันมีโอกาสไปถึง 35 ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู detail นี้กัน นะครับ ของคนอื่น นะของคนอื่นก็จะมีเมื่อคืนนะครับ ตัว XAU นะครับ ถ้ารอ buy นะครับ 1698 1695 นะครับ เมื่อคืนก็ย่อลงมา แต่ว่าผมคาดว่ามันมีโอกาสที่จะไม่หลุด 1702 นะครับ แต่ถ้าลงมาจริงๆนะครับ 98 95 ก็พอจะรับ buy ได้ นะครับ เมื่อคืนน่าจะลงมาแถวแถว1รอบแรกลงมา 1,700 ใช่ไหมครับ รอบถัดมาเขาย่อมาอีกทีหนึ่ง ประมาณ 1707 อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็ย่อไม่ถึงนะครับ แล้วก็ขึ้นมานะครับ ของคุณลีนะฮะ เมื่อคืน คุณลีจะ sell นะครับ sell 1709 นะครับ ถ้า sell 1709 มาเนี่ย หวังว่าจะลุ้นลงมา 1695 มันผมคิดว่ามันจะย่อไม่ถึงนะครับควรกลยุทธ์น่าจะ ย่อ buy ดีกว่านะครับ เมื่อคืนนะ โอเค ถ้าเช้านี้ผมอัปเดต ภาพรวม XAU แล้วกันนะครับ อีกคู่เมื่อคืนที่ถามกันไว้นะครับ มี Ethereum นะ Ethereum ก็ที่ผมแท็กไปใหม่นะครับ Ethereum เนี่ย เมื่อคืนนะคาดว่าเขาจะย่อลงมาก่อนนะครับ 1315 1305 1280 นะครับ ถ้าย่อไม่หลุดแนวพวกนี้นะครับ มันจะมีโอกาสขึ้นไปต่อนะครับ 1730 บวก นะครับ เราดูนิดหนึ่งนะ ตรงนี้ นะครับ ย่อ buy ใกล้ๆ 1,300 นะครับ เป้าหมายไป 1370 บวกนะครับ เมื่อคืนน่าจะขึ้นไปเกินแล้วนะครับ เอาถ้างั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายไว้ 2 คู่แล้วกันนะครับ ในกลางวันเนี่ยมันจะมีอีเวนต์อะไรบ้างนะครับ ช่วงเช้าไม่น่ามีอะไรมากนะ น่าจะมีตลาดญี่ปุ่นนะครับ ซึ่ง อาจจะเอฟเฟกกับตัวดอลลาร์นิดนึงนะครับ ก็ ใน รอบถัดไปน่าจะอยู่ช่วงบ่ายๆนะบ่ายโมงบ่ายสามนะครับ ก็จะเป็นฝั่งยุโรปนะครับ ก็เดี๋ยวต้องตามดูอีกทีนะ แต่เบื้องต้นเนี่ย ผมอธิบายตามกราฟก่อนแล้วกันนะครับ เราดูทองคำนะครับ อันนี้เป็นทองคำใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วทำ low ไว้ที่ 1613 นะครับ แล้วก็มีการปรับขึ้นมานะครับ นะครับ และมีการย่อลงมานะครับ พอย่อมาลงมานะครับ ไม่ทำ low ใหม่ สังเกตว่า low มันยกนะ low มันยกขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเขาก็ไล่ราคาขึ้นมาเลยนะครับ ผ่านหัวนี้มาหัวหนึ่งนะครับ พอผ่านหัวหนึ่งมาเนี่ย สันนิษฐานว่ามันคือการจะขึ้นมาคลื่น3ฝั่งนี้นะครับ ในคลื่น3เนี่ยเขาจะมีคลื่นย่อยๆเป็นลักษณะการที่ขึ้น1รอบเป็นคลื่น1เล็กนะครับ แล้วเขาก็ย่อมาอีกทีหนึ่ง สังเกตว่าโลมันก็ยังยกอยู่นะ ถ้าเราเทียบโลก่อนหน้าเห็นไหมแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ พอโลมันยกเนี่ย สุดท้ายเนี่ยเขาก็วิ่งผ่านไฮเดิมมา เขาก็ขึ้นมาทาง ไฮ3ในภาพเล็กนะครับ มันก็เป็นคลื่น3นะครับ ภาพของเมื่อวานตอนตั้งแต่สายๆของเมื่อวานจนถึงค่ำเนี่ย ผมคาดว่าเป็นชุดย่อตรงนี้นะครับ ทิศทางลงมาคลื่น4นะครับ คลื่น4มันมีโอกาสที่จะลงเป็น pattern sideway down 3คลื่นแบบนี้ลงมานะครับ ถ้าวันนี้ไม่ทำ low ต่ำกว่า low ของเมื่อคืน 1,700 เนี่ย ภาพตรงนี้เป็นการย่อลงมานะครับ เพื่อจะขึ้นต่อนะครับ เป็นทิศทางนี้นะครับ วิธีการวัดเราวัดจากจุดต่ำสุดก่อนหน้า ซึ่งเป็นตำแหน่งของ low 2นะครับ แล้วก็ high 3นะครับ เมื่อคืนลงมาเกือบเกือบ3 18 2นะฉลับมานิดนึงนะครับ แล้วก็มีเริ่มยก high ยก low กลับมานะครับ ชุดที่กำลังขึ้นเนี่ย ถ้าเขาผ่าน high ของวันก่อนหน้า 1730 ไปได้เนี่ย อันนี้ค่อยขึ้นต่อ แต่ถ้าดูในรอบเล็กๆ มันอาจจะมีไปไม่ผ่านทีเดียวนะครับ แล้วก็ค่อยย่อลงมา ฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราดู detail ในภาพรองๆตรงนี้กันนะถ้าใครมีนะต่ำกว่า 1,700 เนี่ย อันนี้ยังพอถือได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะมาไล่แถวนี้ มันก็เสี่ยงเหมือนกันว่ามันอาจจะไม่ผ่านแนวต้านนะ แล้วก็จะย่อมาก่อนทีนึง ด้านบนอาจจะตี trend line ไล่หัวถึงหัวมานะ ตรงนี้มันก็จะเป็นแนวต้านในชุดแรกๆนะครับ ถ้าเราวัด Fibo สำคัญวัดดูลักษณะการเด้งนิดนึงนะครับ โดยเราใช้ Fibo retrace นะครับ ใช้วัด high ก่อนหน้านะครับ แล้วก็ low แนวต้านที่มันใกล้ที่สุดนะครับ ที่คิดว่าน่าจะมีโอกาสติดนะครับ ประมาณ 1724 นะครับ ถ้าเลย 1724 อาจจะมีสัก 28 นะ 28 ถ้าเราวัดเนี่ย เราจะวัดจากแนวไหนนะครับ มันจะมีแนวสำคัญอยู่โซนนี้พอให้เราดู detail นะ ถ้าเราดูใน time frame 1 ชั่วโมงแท่งราคามันจะดูซ้อนกันแถวนี้ แนะนำว่าดูสัก 15 นาทีนะครับ ขยายกราฟดูนิดนึง ก็พอเราขยายเนี่ยเราจะเห็นว่าเราจะเริ่มเห็นหัว เห็น low นะครับ ก็มีโอกาสที่เป็นแบบนี้นะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ high แล้วก็ low เราวัดเป้าหมายขึ้นแบบนี้ ในสำคัญที่ผมคาดว่ามันมีโอกาสจะติดนะ ฮะตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ 1723.5 เมื่อเช้านะครับ มันมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ครับขึ้นมาก่อน นะครับแล้วก็ที่ย่อเล็กๆนี่นะ แล้วก็เมื่อคืนลงมาที่ 1706 นะ หลังจากนั้นก็ขึ้น ยาวมายกไฮยกโลยกไฮ นะครับในสำคัญในภาคกลางวันเนี่ยนะครับถ้าเขายังไม่หลุดแนวนี้ 1718เนี่ยผมคาดว่ามันจะเด้งขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง อาจจะขึ้นมาตรงนี้ นะครับถ้ามันขึ้นมาทดสอบแนวประมาณ 1725 โดยประมาณนะ 1728 นะครับ แล้วมันติดอ่ะมันก็จะย่อแหละทีนี้นะฮะ ถ้าเราไม่มีนะเรารอย่อก่อนน่าจะดีนะเพราะว่า ถ้าเราไปไล่ตอนนี้มันได้นิดหน่อยพอได้นิดหน่อยแล้วมันเวลาลงมันย่อได้มากกว่าเดิม นะครับตอนนี้เหมือนจะมีแรงขายอยู่นะครับก็ดูเกณฑ์นี้ไว้แล้วกันนะ ถ้ายังไม่หลุด18ก็อาจจะกลับไปทีนึงนะครับ2528แต่ถ้ามันย่อลงมาเลยนะครับเราก็จะวัดย่อจากไฮสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ผมยังคิดว่าไอ้ชุดนี้กำลังจะเป็นแค่ย่อนะครับแล้วก็จะขึ้นมาก่อนพอขึ้นมาก่อนนะถ้ามันไปติดอยู่ตรงประมาณ2428มันจะย่อลงมาเท่าไหร่นะ เอาไฟพวกนี้ออกก่อนนะ แล้วก็อาจจะต้อง mark หัวนี้ไว้ก่อนนะครับหัวที่เขาขึ้นไปชุดแรก แล้วเราก็จะวัดเป้าย่อลงมานะครับในกรณีที่เขาจะย่อแถวแถว28นะครับ28อยู่ประมาณนี้ ถ้าย่อ28เนี่ยเขาก็จะย่อได้แถวแถว15นะครับ15เดี๋ยวผมเอาไฟโบชุดที่ออกกันนะครับ เวลาเรามองแนวย่อนะครับเราจะมองจากไฮลงมานะครับโซนแรกๆอยู่ประมาณ 38.2 นะครับถ้าเขาติดอยู่28นะครับอาจจะย่อมา220นะครับ1715นะครับแต่ถ้ามัน เข้าไปไม่ถึงนะครับอาจจะไปแถว25เขาก็จะย่อได้ลึกกว่าเช่นมีโอกาสจะย่อมาถึง17 15แล้วก็13นะครับตราบใดที่ยัง ชุดที่กำลังจะย่อมาเนี่ยนะครับไม่ย่อมาซ้อนเส้นแนวนอนที่เราตีไว้เนี่ยนะครับภาพมันก็จะกลายเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่ออีกชุดนะครับ ถ้ามันย่อแบบนี้มานะครับเร่งแล้วก็ย่อมานะถ้าไม่สามารถ นะครับหลุดแนว1711ได้ภาพก็จะเป็นการย่อเพื่อจะขึ้นต่อไปชุดทางนี้ นะครับ ถ้าเทรด ถือยาวกว่าเลยนะครับควรจะรอย่อบาย นะครับแต่ถ้าใคร sell สั้นมาแล้ว มันไม่หลุด1711ก็ต้อง take profit ก่อนนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะ วิ่งผ่าน high เดิมไปแล้วก็ ถ้าผ่าน 25 30 ไปเนี่ยมันก็จะไป 35 ได้นะครับไอเดียของ XAU พักกลางวันนะครับภาพมันจะเป็นการ อาจจะเป็นการขึ้นไปสั้นๆแล้วก็ย่อนะครับแต่ถ้าย่อมาไม่ทำ low ใหม่ของเมื่อคืนนะครับภาพจะเป็นการ ย่อเพื่อจะขึ้นต่อนะครับ กลยุทธ์ก็ คาดว่าย่อไปน่าโอเคกว่านะครับตั้งรับแถวๆ ใกล้ๆ 1715 1713เนี่ยพอรับ buy ได้นะครับ stop loss ควรจะเป็น ตรงนี้นะฮะ ถ้าหลุด1นะครับ1705เนี่ยผมคาดว่ามันจะเปลี่ยนแนวโน้มนะมันอาจจะลงลึกฉะนั้นนะครับเราก็ควรพิจารณา stop loss เมื่อ เขา confirm ว่าหลุด 1705 นะครับไอเดีย XAU ภาคกลางวันสวัสดีครับ